คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทาง ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกกรณี
สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะเป็นเลขตารางของอาจารย์นะครับ เลขตารางของอาจารย์ปะทะกับเลขวิ่ง เลขวิ่งของอาจารย์นะครับ จากเลขวิ่งของอาจารย์นะครับ ไปดูเลขตารางของอาจารย์นะครับ เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ทางช่องเป็นแนวทางเท่านั้น นะครับ เลขตารางของอาจารย์นะครับ ประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ เลขตาราง เก้า หก สี่ สาม เจ็ด ศูนย์ นะครับเลขตารางของอาจารย์ สำหรับงวดที่ผ่านมา เลขตารางของอาจารย์ก็ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับเลขอาจารย์ของตารางก็ ไม่เข้านะครับก็หลุดนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ ได้มาเก้า หก สี่ สาม เจ็ด ศูนย์นะครับแล้วไปดูเลขวิ่งของ เลขวิ่งนะครับ เลขวิ่ง งวดนี้ให้มา หกนะครับ ให้มาหก ไปลุ้นกันดูนะครับว่าหกมันจะมาไหมนะครับ หก งวดที่แล้วนะครับที่อาจารย์ให้นะครับ แกให้มางวดก่อนนั้นก็ให้สองนะครับออกสี่สอง งวดนี้ให้งวดที่ผ่านมาอีก เมื่อวันที่หนึ่งกันยานะครับแกให้สามมันก็ออกทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ งวดนี้แกให้มาหกนะครับ เรารอลุ้นกันดูนะครับว่าหกมันจะมาไหมนะครับ หก นะครับ มันก็เป็นเลขกำลังวันด้วยนะครับเลขหกนะครับ ครับผมก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับรอลุ้นกันนะครับ สำหรับใครที่ ชื่นชอบนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบก็ข้ามได้นะครับผม ดูเพื่อเป็นแนวทางในการเก็บข้อมูลเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับฝากกด ติดตามมาดแปดแปดแปดอีสาน channel ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ ขอสวัสดีครับ